มาเร็วมาแช่
Square
Square
สี่เหลี่ยมจัตุ
รัด
Rectangle
เกิล
สี่เหลี่ยมผืน
ผ้า
Triangle
Girl
สาม
สามเหลี่ยม
ส
Star
ดาว
ดาว
อันเนี้ย
Circle วงกลม
อันเนี้ย Oval
Oval
วงรี
วงรี
อ่ะเจ๊ลอง test ดิ เจ๊ลอง test ดิ
อืม อันนี้
Rectangle
สอนมันจำได้มาสอนมันจำไม่ได้
อันเนี้ยหนูรู้ตั้งนานแล้วดูตั้งแต่อยู่ข้างล่างแล้ว
แล้ว อันเนี้ย
โอ้ Rectangle
มันไม่ใช่ มันเป็นรูปอะไร อันเนี้ยเป็นสี่เหลี่ยม
เอ้ยอย่าโดนหน้าเจ๊
อันนี้อะไร
มาเช่เอามานี่เลย
อันนี้อะไร
เอามานี่เลย เร็วเจ๊สอนอยู่
อะไร O
อย่าให้เจ๊หงุดหงิดนะ
Oval
อันเนี้ย
ดาว
อ่ะแล้วภาษาอังกฤษล่ะ
ภาษาอังกฤษ
โอ้ยคิดอยู่นั่นแหละนานเกิน
อังกฤษภาษา
สะ
สาอะไรลูก
Square
แหว
ไอ้เจเจ เจเจ
สาอะไรสาอะไรมันมีส
เจเจพูดไม่พอ
สะสะอะไร ตอบตอบมันต้องไม่ต้อง
สดาว
Star
Star
ไม่ต้องมาตอบสะเดา star
เก่งเก่งสตาร์
Star Star Star
อืมอันเนี้ย
Star เลย star Circle
อันเนี้ย
สี่สามเหลี่ยม
จะเอาอังกฤษไม่ได้จะเอาไทย อะไรเนี่ยอ่านดิ
สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม
Triangle อันเนี้ย
Rectangle
มาไม่สอนแล้วได้ไหม
เออหนู
อันนี้อะไร
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
เอาเราเอาภาษาอังกฤษไม่ได้จะเอาภาษาไทย อันนี้มันเรียนอังกฤษไม่ได้เรียนไทย
ก็เจเจบอกว่าเรียนก็เจเจบอกว่าต้องให้พูดภาษาไทย
เอาแล้วอันนี้อะไรเรา อันเนี้ยอ่าน
เล็บ
มันยังยังจะเล็ดอยู่นั่นแหละ มันคนละอันกันไหมเช่เข้าใจไหม
เอ็กเอ็กเอ็ก
อันเนี้ยสี่เหลี่ยมผืนผ้า อันนี้สี่เหลี่ยมจัตุรัสและอันเนี้ยมันอ่านว่าอะไร rectangle อันเนี้ย อันเนี้ยอ่านว่าอะไร
ก็บอกหนูมา
เอาก็ตัวเองก็บอกมาสิ
หนูก็ต้องเรียน
บอกหนูมา
หนูต้องเรียนด้วยอะไรลูกอะไรนั่นน่ะ
ก็บอกเจ๊มาสิ
ก็บอกหนูมา
อะไรสาอะไรนะอะไรสาอะไรสีเหลืองอะ
Square
เออ
เก่งมาก
อ่ะอ่ะ
square นี่คือสี่สี่เหลี่ยมอะไรลูกสี่เหลี่ยมอะไร
อ่ะอ่ะอ่ะเร็ว ให้เจ๊สอนอีกดิอ่ะเร็ว
สี่เหลี่ยมอะไร square สี่เหลี่ยมอะไร
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
เก่งม
เออ
ห้าร้อยล้านมาจากพันปี
าก
มาแช่อ่านใหม่ Square
Square
อ่านเอง
Square สี่เหลี่ยมจัตุรัส
อันเนี้ย
Rectangle สี่สี่เหลี่ยมผืนผ้า
อันเนี้ย
อุ๊ย
ทาย
Triangle Triangle
เออ
triangle ถ้าเห็นคำยาวๆให้มันใช้แบ่งครึ่ง
Triangle
เห็นไหม
Triangle
triangle
สามเหลี่ยม
เก่งมาก
ดาว
อังกฤษ
ดาว
อังกฤษ อังกฤษมันไม่ใช่คำทับศัพท์
อังกฤษอะไรลูกอังกฤษอะไรเนี่ยเราชี้ชี้ภาษาอังกฤษด้วย
ไปคิดก่อนนะระหว่างดาวหนึ่ง
มาเช่ชี้ภาษาอังกฤษดิลูก
อันนี้อะไร
เร็ว
S T A R
Square
square
อืมแหกพ่อคุณเลยสิ
มันจำอันนี้ได้แต่มันจำอันนี้ไม่ได้ตอนแรกมัน
เออ
อ๋อ
จำอันนี้ได้แต่มันจำอันนี้ไม่ได้
มั่วดีว่ามั่วดีว่าสาอะไรสาอะไรมันมีสาเร็ว
มีสองอันนะ square ไม่ใช่
เดี๋ยวให้ทั้งคืนวันนี้ถ้าไม่ได้ก็จะจะให้ทั้งคืนเลย
อันนี้อะไร
ไม่ดุไม่ดุไม่ดุให้
สาอะไรอ่ะสา
อันเร็ว
เจ๊เขาสอนเฮียไม่
เร็ว
สาอะไร
ต้องเฮียไม่มีหน้าที่สอนนี่มันหน้าที่เจ๊เขา เฮียถอยกลับไป
ไม่ต้องให้ผม
Star
เออปลานี่กับใบนั่น
อ่ะต่อไปอ่ะ teacher teacher เปเปอร์
อันเนี้ย
โทไม่เกิด
โอ้ไม่เตือนอันนี้มัน โอ้ยอันนี้มันเรื่องรูปร่างเป็นเรื่องรูปทรงแต่มันไม่ใช่ผักแล้วเข้าใจไหม
โตไม่โต
เร็วเร็วมาเช่ไม่ตั้งใจถ้าเจ๊ดุนะ
อันนี้อะไร
Circle วงกลม
อันเนี้ย
วงกลม
กว่าจะไปได้เป็นนาทีสองนาทีข้อหนึ่งอะเอานี้
ก็กระก็ก็ ก็ก็
<coughs> เจ๊กินน้ำรอนะ
ก็
เร็ว
อันนึงนะหนูขอไปขอคำใบ้ของบ้าก่อน
ไม่ต้อง
อ่านสิสะกดสะกดสะกด สะกดโอ
กดสิลูก
โอ
ตัวอะไร
โอ
แม่แค่ตัวอักษรมันยังสะกดไม่ได้
เร็วเร็ว
อันนี้อะไร
เออ
อันนี้อะไรเร็วๆดิ
เร็วเจ๊หงุดหงิดแล้ว
อะไรอ่ะ
เจ๊จะปลุกภาษาตายไหมเจ๊
อะไร
หมาเด็กคนอื่นนะข้อหนึ่งสองวิแต่
โตไม่โต
มาเช่เร็วเร็วเดี๋ยวให้เจ๊ดุ
เด็กคนอื่นข้อหนึ่งสองวิไอ้นี่มันข้อหนึ่งสองนาทีสามนาทีอะไร
เดี๋ยวลูกอะไร
โอเวอร์
โอ